สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่โบจะมาแนะนำ smart band ที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งค่ะ จะบอกว่าสั่งเมื่อวานนะ แล้ววันนี้ได้ของละ ส่งไวมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ FitFirst Plus เอช อาร์ นะคะ อันนี้นะคะแม่โบสั่งกับตัวแทนที่เขานำเข้านะคะ ก็เลยมั่นใจว่าได้สินค้าที่เป็นของแท้แล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ รุ่นนี้นะคะเขารับประกัน หนึ่ง ปีเต็มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุของเขากันดีกว่าค่ะ รูปทรงสวยงามค่ะ วัสดุก็ดีกว่าที่คิดนะคะ ตัวสายนี้ก็สวยแล้วก็สามารถเปลี่ยนสายได้ด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะชาร์จตรงเนี่ยค่ะ ถอดออกมาแล้วก็ชาร์จนะคะ นี่ด้านหลังก็จะมีฝั่งบอกนะคะว่าถอดสายด้านไหน เดี๋ยวลองดึงให้ดูค่ะ เข้าใจนะคะว่ามันต้องแน่นแหละ ถ้ามันไม่แน่นน่ะเดี๋ยวใส่ใส่ไปแล้วแบบหลุดมันก็จะแย่เนาะ ออกแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์นะคะได้เลย หรือไม่ก็ชาร์จกับคอมพิวเตอร์เนาะตรงช่อง ยู เอส บี อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเขาหน่อยดีกว่าค่ะ สวยงามนะคะ เริ่มใช้งานนะคะ อย่างแรกก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันค่ะ คิว อาร์ นะคะก็จะอยู่ในคู่มือค่ะ เราก็เอามือถือนะคะ มาสแกนเลย แล้วก็ทำการติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการเชื่อมต่อค่ะ ในแอปนะคะ เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลนะคะ อันนี้เดี๋ยวแม่โบขอกรอกข้อมูลส่วนตัวก่อนเนาะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการล็อกอินค่ะ อันนี้แม่โบก็ล็อกอินผ่าน Facebook นะคะ นี่ล็อกอินได้แล้ว หน้าตาของแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อืม รู้สึกว่ายังไม่มีเมนูภาษาไทยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโหมดออกกำลังกายค่ะ ถ้าออกกำลังกายแบบไหนก็เลือกโหมดนั้นนะคะ แล้วก็มีการนับก้าวนะคะ วัดการนอนแล้วก็วัด heart rate ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของการแจ้งเตือนบ้างนะคะ ก็จะมีแจ้งเตือนการโทรเข้านะคะ แล้วก็แจ้งเตือนการนั่งนาน อันนี้ก็ปลุกนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นการแจ้งเตือนแอปต่างๆนะคะ เราก็ควรเปิดค่ะ เปิดเสร็จแล้วเราก็มาเปิดนะคะ ให้แจ้งเตือน แล้วก็เลือกค่ะว่าจะเอาแอปไหนนะ ที่ให้แจ้งเตือน อันนี้ก็ยังแจ้งเตือนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ยังไม่มีอัปเดตเป็นภาษาไทยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการถ่ายรูป ง่ายๆค่ะ แค่กดปุ่ม Home นะคะ ก็จะถ่ายภาพเลย ชัตเตอร์ไวอยู่นะคะ รุ่นนี้นะคะ พิเศษอย่างหนึ่งก็คือ อ่า สามารถวัด heart rate เนี่ยแบบอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเลือก อ่า หน้าจอเนาะ ว่าเราอยากได้หน้าจอแบบไหน ก็สามารถเลือกได้ มีทั้งแบบดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกนะคะ เราก็สามารถเลือกภาษาได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลือก เอ่อ เวลานะคะว่าจะเป็นแบบ สิบสอง หรือว่าเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าคุมโซน เอช อาร์ ของเรานะคะ ก็อยากให้อยู่ระดับไหนนะคะ ก็ตั้งไว้ได้เลยค่ะ แม่โบชอบใส่ให้อยู่ประมาณข้อมือนะคะ แต่ว่าถ้าจะวัด heart rate นะคะ ควรให้อยู่เหนือข้อมือขึ้นมานะคะ การแจ้งเตือนนะคะ ก็รับได้แต่ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยยังไม่ได้นะ อันนี้ก็ต้องรอต่อไปค่ะ เดี๋ยวลองโทรเข้านะคะ ก็จะโชว์เป็นหมายเลขนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเซฟเป็นชื่อเนี่ย จะขึ้นเป็นชื่อหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ รุ่นนี้นะคะ ยังไม่สามารถใช้แบบทัชสกรีนได้นะคะ ก็ใช้การกดปุ่มโฮมไปก่อน ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ ใช้ง่ายกดง่ายด้วย สำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะที่กำลังมองหา Smart Band FitFirst Plus HR นะคะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวแม่โบจะแนบลิงก์นะคะไว้ใต้คลิปนะคะ เผื่อใครสนใจก็สั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้เลย
Wow.
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ แม่โบจะมาทดสอบการวิ่งให้ดูค่ะ แล้วก็จะมาบอกนะคะว่าแบตของเจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ได้ประมาณกี่วัน